ครับวันนี้มาเปลี่ยนเช็คโช้คหน้า Lead กันครับผม มีอาการโช้คหน้าซีลโช้คหน้ารั่วครับผม ลักษณะนี้ นี่ครับ ข้างขวาและข้างซ้าย ข้างซ้ายไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับผม เป็น Honda Lead ครับผม ถอดออกมาให้ถอดทีละข้างครับทำทีละข้างแล้วก็ให้เรา เอาน็อตหกเหลี่ยมเบอร์สิบนะฮะในนี้ออกก่อน ตัวหนึ่ง จะไขออกยากหน่อยนะครับแล้วก็ระวังน้ำมัน ออกมาให้คลายออกมาอย่างนี้ครับ ลักษณะนี้ อันนี้ น้ำมันเหลือน้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ดึงโช้คออกได้เลยครับ ลักษณะนี้ครับผม อันนี้เกิดจากซีลรั่วนะครับซีลมันแตก ซีลตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับผม แล้วขั้นตอนนี้ให้เรา งัดซีล ซีลโช้คออกมาครับจะมีซีลสองตัวครับอันนี้คือซีลกันฝุ่น ก็งัดลักษณะนี้ออกมาง่ายๆครับแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกก่อนตัวหนึ่งล็อกซีลตัวกันน้ำมันไว้ แล้วก็งัดออกมาครับหาผ้ารอง ขอบโช้คหน่อยอันนี้เอาออกให้แล้ว พอดีลูกค้านั่งรอก็เลยต้องรีบทำก่อน ก็งัดประมาณลักษณะนี้ครับงัดเข้าไปใช้เหล็กงัดยางก็จะออกมาครับ ประมาณอย่างนี้ครับ แต่อันนี้มันออกแล้วแหละ ลักษณะนี้เราก็มาเปลี่ยนกันเลยครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันเลย ก็ซีล Honda Lead ก็จะเป็นเบอร์นี้ครับผม เบอร์นี้นะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อันนี้ซีลน้ำมันอันนี้ซีลกันฝุ่นใหม่ ของใหม่ครับ ของใหม่ก็จะมีน้ำมันคล้ายๆจระบีสีขาวอยู่ข้างในแบบนี้ลักษณะนี้ ก่อนใส่เราก็ใช้จระบีธรรมดา ที่กระบอกโช้คจะมี เหล็กบูทแบบนี้ด้วยนะครับ ให้สวมเข้าไปก่อน เป่าลมทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วเอาจระบีทาข้างในอย่างนี้ครับ เพื่อเราจะใส่ซีลเข้าไปครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ที่ซีลด้วยนะครับทาไว้ด้วย ก็เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับวิธีใส่ ให้เอาด้านตัวที่มีหนังสือนะฮะที่ซีลขึ้นด้านบน เอาตัวที่ไม่มีตัวหนังสือลงข้างล่างรูมันจะใหญ่ๆกว่าครับ ด้านบนจะ เล็กกว่าแล้วก็สวมลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราหา ลูกบล็อกกดลงไปครับผม เดี๋ยวมาใส่ซีลครับให้ใช้ลูกบล็อกเบอร์สามสิบสองแบบนี้ครับมันจะพอดีกับขอบ ซีลกันน้ำมันนะครับ เราก็ใช้ค้อนตอกลงไปเลยตอนแรกให้เราใช้มือกดลงไปก่อน กดให้ตรงๆแบบลักษณะนี้ครับ ยกซ้ายยกขวาครับ ก็เอาซีลเข้าใช้ลูกบล็อกต่อเข้าไปครับจระบีทาแบบเดิมครับไล่เข้าไปทีละนิด ลงน้ำหนักไม่ต้องแรงมากครับพอดีพอดี กันน้ำมันนะครับ ก็ต่อไปให้สุดบูทตัวใหญ่ข้างใน ถ้าสุดแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนครับ นะเสียงมันจะเป็นลักษณะนี้ จะเสียงแบบแน่นๆนะครับ ลักษณะนี้ครับเข้าสุดแล้ว อันนี้ครับ ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้เราใส่กิ๊บล็อกนะครับออกซีลให้เข้าไปแล้วมันจะเห็นประมาณนี้ครับ มีร่องใส่กิ๊บล็อกแบบนี้ครับ ก็ใส่เข้าไปครับ จะดันเข้าไปง่ายๆไม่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 แน่นมากตรงนี้ นี่ครับกิ๊บล็อกก็อยู่ลักษณะนี้ ใส่แล้ว ต่อไปเราก็ใส่ เอ่อซีลกันฝุ่นครับซีลกันฝุ่นก็ใส่ง่ายๆเลย จระบีทาขอบครับ ก็ซีลกันฝุ่นใส่ ลักษณะนี้ ซีลกันฝุ่นจะใส่ง่ายหน่อยครับไม่ต้องไม่ต้องไปตอกอะไรมัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามด้วย แกนโชคครับแกนโชคจะมี บูทตัวล่างอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะสวมเข้าอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ถ้ากลัวมันหลุดให้หงายแบบนี้ อันนี้มันจะมันๆโดนน้ำมันอยู่แล้วนะครับซีลก็ ทาจาระบีหน่อยครับ สวมแบบนี้เลยครับ ก็หมุนหมุนหน่อยนะครับก็จะเข้ามา ก็ใส่น็อตเหมือนเดิมครับตอนที่เราถอด น็อตหกเหลี่ยม ใส่เข้าไปลักษณะนี้ครับ อันนี้มีคนช่วยจับ ให้ลูกค้าจับเลยครับ ถือกล้องให้ครับวันนี้ ก็ยิง ยิง ให้แน่นพอประมาณก่อนครับเดี๋ยวไปยิงที่รถอีกทีครับผม ประมาณนี้ก่อนครับ ยิงเพื่อเติมน้ำมัน โชคครับผม ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันโชคกันครับวิธีเติมก็ให้ถอดฝาตรงนี้ครับใช้เครื่องมือแบบนี้ครับเป็นตัวล็อกโชค อันนี้จะเป็นยางในนะฮะการโชคเป็นรอย เราก็ล็อกสามมุมแล้วเราก็ให้แน่น เราก็กดลงไปครับ ต้องมีตัวกดครับไม่งั้นมันถอดไม่ได้ครับ ก็จะเจอกิ๊บล็อกหนึ่งตัวครับผม หน้าตากิ๊บล็อกจะอยู่ด้านในนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวออกมาให้ดู ก็งัดกิบล็อกออกกันมาเลยครับ อันนี้นะลองดูครับ มายัง ก็กิบล็อกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับลักษณะนี้ แล้วเราก็คลาย เครื่องมือออกครับ สปริงโชคมันจะเด้งขึ้นมาต้องระวังด้วย นี่มือกดไว้ก่อนครับ คลายตัวล็อกออก นี่ครับ ก็วิธีเติมน้ำมันนะครับให้เราเอาแกนโช้คลงให้สุด ลักษณะนี้ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันที่เจ็ดสิบ ซีซีนะครับ เอาสปริงออกก่อน สปริงลีดก็หน้าตาแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันโช้คกันครับผมก็จะใช้เจ็ดสิบซีซีก่อนนะครับ ก็ใช้เข็มฉีดยาวัดตวงแบบนี้ครับอันนี้มันจะมีหกสิบนะครับเดี๋ยวใส่ไปที่หกสิบน้ำมันโช้คก็ถ้า เบอร์ธรรมดาของทั่วไปก็เกรดทั่วไปก็ลักษณะนี้ครับ เติมเลยครับ หกสิบก่อนครับ นี่ประมาณนี้หกสิบ เราก็เทใส่โช้คเราเลยครับ เราก็ดูว่า มันขึ้นมาถึงขอบโช้คหรือยังนะฮะ เราต้องไล่อากาศด้วยนะครับ ไล่อากาศก็จะมีเสียงหน่อย แบบนี้ ไล่ให้มันหายเสียงนะครับไม่ให้หายมีเสียง ประมาณนี้ครับ นวดไปก่อนครับ สักครั้งสองครั้ง ให้ฟองอากาศมันน้อยที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับก็เติมเข้าไปอีกสิบซีซีครับผมก็จะได้เป็นเจ็ดสิบ ยี่สิบประมาณ นี่ฮะสิบซีซี ตอนนี้ก็เป็นเจ็ดสิบแล้วครับ เดี๋ยวใส่สปริงเข้าไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมาครับ น้ำมัน ไล่น้ำมันหน่อยนะครับ ตอนนี้เสียง เสียงฟองอากาศก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีฟองอากาศไหมถ้าไม่มีแล้ว ก็ใส่สปริงได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับใส่สปริงก็เอาด้านนี้ลงครับ แล้วก็ เอาแกนโช้คขึ้นมาครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต้องใส่เครื่องมือก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เครื่องมือแป๊บหนึ่ง ก็วิธีใส่ก็ใส่เครื่องมือแบบนี้ครับ อันนี้ต้องใช้วิธีกดหน่อยนะครับ ก็ ฝาปิดเขาจะมีโอลิงครับ ให้เราใส่ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวตามด้วย กิ๊บล็อกนะครับ เรากด กดให้ตรงแบบนี้นะครับให้โอลิงเข้าไปให้ดีแล้วค่อยดันเข้าไปครับ เราก็ดูโอลิงอย่าให้ปิ้นนะครับ เราก็ดันเข้าไปตรงๆเลยครับ ลักษณะนี้ ประมาณนี้ครับเรา ให้เห็นร่องใส่กิ๊บล็อกตัวนี้แล้วกันครับแล้วเราก็ ใส่ได้เหมือนเดิมครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราก็ดันกิ๊บล็อกใส่เข้าไปครับ ก็วิธีอยากรู้ว่ากิ๊บล็อกเข้าไม่เข้าให้เราพอใส่เข้าไปให้เราใช้ปากแบนหมุนกิ๊บล็อกดูครับถ้าเลื่อนได้แบบนี้แสดงว่าอยู่ในร่องแล้ว นี่ครับ เลื่อน เลื่อนตัวล็อกได้ถือว่าเข้าแล้วครับถ้าเลื่อนไม่ได้แสดงว่ายังไม่เข้าครับ นี่เข้าแล้วเราก็ปล่อยออกมาได้เลย ลักษณะนี้ครับผม เสร็จแล้วครับหนึ่งตัว เดี๋ยวข้างต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับก็จะถ่ายให้ ให้ดูข้างเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกด ลองกดดูนะฮะน้ำมันใหม่เป็นยังไง จากเมื่อกี้มันเด้งๆอันนี้เราเซ็ตน้ำมันใหม่ไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้มีความหนืดขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับข้างขวาประมาณนี้ครับผมการ ใส่ซีลโช้คน้ำมันตัวในแล้วก็ซีลกันฝุ่นตัวนอกแล้วก็การเติมน้ำมันโช้ค เอ่อ Honda Lead ครับผม ก็หลังประกอบเสร็จก็ประมาณนี้ครับผม ก็ซีล ใหม่ ทั้งสองข้างนะครับเซ็ตน้ำมันให้ใหม่ ลักษณะนี้ครับผม ก็น้ำมันโช้คก็จะเติมเป็นข้างละเจ็ดสิบซีซีนะครับ เปลี่ยนซีลกันฝุ่นทั้งสองข้าง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับการเปลี่ยนซีล โช้ค หน้า Honda Lead นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมยังไงฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับผม